โอ้โหยังลบเลยเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ InfinityMovie นะครับพบกับผมนะครับแอด GuyIM ก็วันนี้นะครับมา React ตัวอย่างภาพยนตร์ ของค่าย GDH เรื่องฉลาดเกมโกง โดยหนังเรื่องนี้นะฮะก็ ผม ได้รู้มาจากทีมงานผมนะฮะน้องปอนนะฮะน้องปอน คือทีมงานผมเนี่ย สนใจเรื่องนี้มากเขาก็เลยส่งมาให้ผม ได้อ่านก่อนตอนแรกตัวอย่างยังไม่มานะส่งแบบว่าเรื่องย่อแฟนเพจอะไรเนี่ยเขาส่งมาให้ดูก่อนผมก็ไปลองอ่านดูเฮ้ย เนื้อเรื่องกิมมิคมันก็น่าสนใจดีนะน่าสนใจดี พอวันนี้นะฮะคืนนี้ค่ำนี้เลย มันปล่อยตัวอย่างมาประมาณเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้ว ก็คือถูกปล่อยประมาณ2ทุ่มกว่าๆตอนนี้ก็ที่ผมถ่ายตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 12นะฮะ 4 ทุ่ม 12 2ชั่วโมงแล้ว ก็ ตามจริงกะจะถ่ายตั้งแต่3ทุ่มแต่ว่าตอนนั้นผมบีบงานกับทีมงานผมอยู่ว่าจะทำ intro ใหม่อะไรใหม่ๆนะฮะก็กำลังบีบงานกันอยู่ ก็ตอนนี้ครับ ตัวอย่างมาอยู่ที่ผมแล้ว ก็กำลังจะเปิดดูอยู่นี้นะฮะก็คือไม่ทำให้เสียเวลามากเกินไปเดี๋ยวจะคุยเรื่องไฟอะไรพวกนี้ด้วย <laughs> ที่ทำอยู่นะ โอเค จะเริ่มแล้วนะฮะ React ตัวอย่างหนังเรื่องฉลาดเกมโกง 3 2 1 เริ่มครับ
เริ่มทำข้อสอบได้ครับ
โอ้
นักเรียนดีเด่นม.1 ถึงม.3 แข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์อันดับหนึ่ง
ไม่ต้องถามแล้วละมั้งคะ ว่าที่นี่เขาอยากจะรับน้องลินหรือเปล่า ต้องถามน้องลินมากกว่า อยากเรียนที่นี่ไหมคะ
นี่ขนาดเรียนพิเศษเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่งก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอะ
โหยังลบเลยเหรอ โอ้โห เหี้ยฉลาดสัตว์
ถ้าแกส่งคำตอบให้เราบ้างอะเราจะจ่ายให้แกวิชาละ3,000มีเพื่อนเราอีก5คน ซึ่งเทอมหนึ่งมันมี13วิชา
234,000เราจะใช้เพลง4เพลง เป็นโค้ดแทนก
โอ้โห
ขอ
ผอ.ผิดหวังในตัวเธอมากเลยลิน เอาเข้าจริงๆเนี่ยผอ.ไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะ
พูดจากเรื่องจริงเหรอวะ
แกรู้จักข้อสอบ ESTIC ใช่ปะ
ก็เหมือน GAT PAT ไว้ยื่นเข้ามหาลัยอเมริกา ESTIC จัดสอบวันและเวลาเดียวกันทั่วโลก แล้วประเทศฝั่งเนี้ยจะได้สอบก่อนประเทศอีกฝั่งที่เหลือ เราก็จะได้เห็นข้อสอบก่อน และยังสามารถส่งคำตอบกลับมาให้พวกแก แล้วคนที่จะเข้าสอบในไทยจำนวนกี่คนก็ได้
มึงจะเอาคำตอบออกมาจากห้องสอบได้ไง
วิธีที่ดีที่สุดคือการจำ มีอยู่คนเดียวที่น่าจะช่วยได้
จงบอกค่าพาย พร้อมเลขทศนิยมให้ได้มากที่สุด
3.14159265358979 3
ขอโทษนะ มึงเป็น X-Men เหรอ
โอ้โห
ถ้าตกลง
เก่งที่หาย
เราต้องทำอะไรบ้าง
เรากับแกต้องเดินทางไปสอบ ESTIC ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกัน หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่อยเอากำไรมาแบ่งกัน
แล้วเราจะได้เท่าไหร่
1 ล้าน
โห
แล้วเราจะมาร่วมเป็นหนึ่ง เป็นที่หนึ่งทางด้านการศึกษา เราต้องเป็นคนเลือกมหาลัย ไม่ใช่มหาลัยเป็นคนเลือกเรา แกไม่คิดบ้างเหรอว่าแกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วยอ่ะ
เหี้ย โอเค จบไปละ เฮ้ยแม่งเดือดชิบหาย <laughs> เฮ้ยทำไมเดือดอย่างนี้วะ เฮ้ย เอ้ยใช้ได้ว่ะเอ้ยไม่ใช่ถึงว่าไม่ใช่คำว่าใช้ได้นะโอ้แม่งดี <laughs> เอ้ย เอ้ยผมว่าเรื่องนี้มีสิทธิ์ไปรอดว่ะ <laughs> มีสิทธิ์ไปรอดว่ะคือตอนมันฉายน่าจะวันแรกๆเนี่ยน่าจะรายได้น่าจะดีอยู่นะ ก็เดี๋ยวบอกความรู้สึกก่อนคือตัวอย่างนี่ก็ทันจากที่ดูนะเฮ้ยแม่ง โอ้กิมมิกอะไรขนาดนั้นวะ คือนี่แค่โกข้อสอบนะเว้ย นี่ถึงขั้นแบบลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ยแสดงว่า ผู้กำกับคงต้องแบบคิดมาดีอ่ะเอ้ยผมว่าใช้ได้ว่ะใช้ได้ใช้ได้โดยรวมเนี่ยเอ้ยตัวอย่างแม่งเอ้ยแม่งเดือดมันใช้ได้อยู่ มันทำให้แบบหลุดกรอบเดิมๆจากแนวหนังของไทยได้ มันขายอยู่แค่นั้นจริงๆแต่พอมีค่าย GDH เข้ามาเนี่ย เฮ้ยมันทำให้มุมมองหนังไทยผมเปลี่ยนไปเลยเว้ยคือแบบ มันออกมาดีที่คิดเว้ยมันออกมาดีที่คิดคือทุกท่านอาจจะเห็นผมเวอร์กับตัวอย่างนี้แต่ผมรู้สึกว่าเอ้ย น่าดูอ่ะน่าดูน่าดู คือก่อนที่ผมจะมาทำ react เนี่ยผมแอบไปดูเลื่อนเฟซลงมาเพื่อนผมอ่ะก็ได้ดูไปบ้างแล้วมันก็พิมพ์ว่าเฮ้ยน่าดูจังโอ้ตัวอย่างเดือดมากอะไรอย่างนี้ฮะผมก็เอ๊ะมันจริงเหรอวะพอมาได้ดูจริงเฮ้ยแม่งเดือดชิบหาย โอเค เดี๋ยวผมขอให้ข้อมูลก่อนดีกว่า โดยหนังเรื่องนี้กำกับ รู้สึกว่าคนกำกับน่าจะคนเดียวกับคนกำกับเรื่องเขาดาวอ่ะ เรื่องเขาดาวฮะ เดี๋ยวถ้าใครนึกไม่ออก เดี๋ยวจะมี รูปขึ้นนะฮะ หนังไทยนี่แหละฮะ หนังไทยนี่แหละ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมเคยดูนะ แต่ว่าดูรอบเดียวแล้วจำไม่ค่อยได้เนี่ย เดี๋ยวต้องกลับไปดูใหม่ซะหน่อยไอ้ผู้กำกับคนนี้ หลังจากที่ห่างหายไปนาน 5 ปีกว่าๆนี่แหละ พอมาได้ทำเรื่องนี้แล้ว เอ้ย มีของดีนะเนี่ย ของดีนะเนี่ย แถมด้านแฟนเพจเรื่องข่าวสารเนี่ย เอ้ย มันอัปเดตไม่หยุดนะ เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ก็หนังนี้จะเข้าฉายวันที่ 3 พฤษภาคม ก็เป็นว่าหนังนี้ผม เอ้ย สนใจกับมันอยู่อะ สนใจกับมันอยู่ ก็เป็นว่าเรื่องนี้ผม confirm ครับ โอเค ไปดูแน่นอน ถ้าเกิดไปดูวันแรกๆก็ ไม่แน่ใจว่าจะว่างป่ะนะ ไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นคลิปรีวิวไม่ด้วย ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณด้วยตัวอย่างนะฮะ ก็ขอบคุณ น้องปอด้วยนะฮะ ที่ ให้ข้อมูล แล้วก็ บอกข่าวสารหนังเรื่องนี้ผมรู้ด้วยนะฮะ ว่า ทาง GTH เขาทำหนังเรื่องนี้อยู่แล้วผมไม่รู้ <laughs> รอดูแน่ๆครับ จะเขียนรีวิว จะทำเป็นคลิปไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นคลิป react ตัวอย่างใหม่ หรืออาจจะรีวิวหนังสักเรื่องก็ได้ เพราะว่านี่ก็ใกล้ปลายเดือนเต็มทีแล้ว รู้ใช่ไหมฮะว่าปลายเดือนมีเรื่องอะไรคงรู้ใช่ไหมฮะ โอเค ก่อนว่าลาก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฮะ กดไลค์ กด sub กดไลค์แฟนเพจด้วยนะฮะ ถ้าเกิด ใจดีจริงๆนะ กดแชร์ด้วยก็ยิ่งดี เพราะว่า แฟนเพจผมก็ยังนิ่งๆเหมือนเดิม ส่วน channel เนี่ยก็ผมคิดว่าไม่อยากทำให้มันล้างนิ่งไปขนาดนั้น ผมก็เลยแบบว่าเอ้ยขยันอัพคลิปหน่อยดีกว่า นะไหนๆก็ปิดเทอมว่างทั้งทีมาอัพคลิปอะไรนี้บ้างก็โอเคเนาะ ก็ว่าโอเคลาจริงๆแล้ว โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมนะฮะ